สวัสดีค่ะ ยุ่งจะมาแนะนำวิธีการใช้ที่สนเข็มนะคะ ที่มีมาให้กับจักรโพ้งรุ่น บี สี่ สี่ ค่ะ จะเป็นที่สนเข็มแบบแท่งแบบนี้นะคะ อยู่ที่ฝากล่องด้านหน้าของจักรเลยค่ะ มาดูวิธีการใช้ที่สนเข็มกันนะคะ เวลาใช้ที่สนเข็มนะคะทำง่ายมากๆเลยค่ะ จับที่สนเข็มจับด้ามตรงนี้นะคะ ให้ตั้งขึ้นแบบนี้ค่ะ ใช้ได้นะคะ พาดเข้าไปที่ก้ามของตัวสนเข็ม สอดเข้าไปที่ร่องนี้นะคะ จากนั้นก็เราก็ใช้ที่สนเข็มตัวนี้นะคะ กดลงไปที่ด้ามเข็มได้เลยค่ะ พอถึงตำแหน่งของรูเข็มนะคะ ตัวที่สนเข็มค่ะจะมีโค้งลวดเล็กๆนะคะ ช่วยแทงได้ใส่ไปในรูเข็มให้เราค่ะ แบบนี้ค่ะ สามารถใช้คีมคีบค่ะ ดึงห่วงได้ให้ออกมาจากรูเข็มแบบนี้ได้เลยนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเรามาใช้ที่สนเข็มร้อยด้ายเส้นเข็มซ้ายกันนะคะ ที่สนเข็มนะคะจะทำให้ด้ายเป็นห่วงอยู่ข้างหลังค่ะ นำคีมคีบนะคะ ดึงห่วงด้ายค่ะ ให้หลุดออกมาจากรูเข็ม เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่สนเข็มแบบแท่งตัวนี้นะคะ มีประโยชน์มากๆเลยสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องสายตานะคะ ไม่ต้องมาคอยร้อยด้ายใส่รูเข็มเองค่ะ